สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลเกตอีกแล้วนะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ วันนี้เดี๋ยวเกดพาไปดูรถตอนเดี่ยวนะคะ บรรทุก 5 ตันสีเทา คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าคันนี้ลูกค้าจัดสเปคอะไรมาบ้าง คันนี้ลูกค้า บรรทุก 5 ตัน 5 <laughs> ตันอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าลูกค้าคันนี้เลือกสเปคอะไรเผื่อจะได้เป็นตัวอย่างให้กับลูกค้านะคะ ที่อยากได้สเปคแบบนี้นะคะ แบบล้อหน้าคันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็ก SSR นะคะ สีน้ำตาลเนาะแล้วก็ด้านหน้านี้มีการโหลดจัดทรงลงด้วยนะคะ ลูกค้าก็ให้ใส่ครอบดิสสีแดงนะคะ มันก็จะตัดกับสีน้ำเงินพอดีเลย ขนาดยางนะคะ 235 50 ขอบ 18 นะคะ คือถ้าลูกค้าที่จะต้องใส่เพลาลอยของโปรอ่ะจะต้องใส่ยางขนาดนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใส่ยางที่ขนาดแตกต่างจากนี้ อย่างเช่นลูกค้าเกตที่จะใส่ 245 เดี๋ยว ABS มันจะโชว์ที่เรือนไมล์นะคะ แล้วก็คอกนี้ก็เป็นคอกของช่างบึ้งอีกเหมือนเดิม คอกช่างบึ้งราชบุรีนะคะ เป็นคอกผสมเลสค่อนข้างแข็งแรงเลย ความสูงอยู่ที่1.35 เมตรนะคะ แต่ว่าลูกค้าน่ะสามารถเลือกความสูงของคอกได้ อย่างที่กิจเคยบอกอาจจะ 9 ชั้น 10 ชั้นนี่ก็เมตร20 เมตร35 เมตร40 เมตร45 คือเลือกได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเนาะ อันนี้เราก็จะต้องจดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยลูกค้าใส่ แม็กบรรทุกนะคะ อันนี้เป็นแม็กบรรทุกของเลนโซสีน้ำตาลอีกเหมือนกัน สีก็จะเข้ากับตัวล้อแม็กขอบ 18 ด้านหน้านะคะ พร้อมกับยาง XCD2 ก็ต้องเป็นยางตัวนี้เท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของการบรรทุกได้เนาะ นี่แล้วก็เพลาลอยเป็นยี่ห้อของโปรนะคะ ลูกค้าให้ทำหัวเพลาสีดำ บอกว่าเน้นสีดำ อันนี้ก็ช่วงล่างด้านหลังก็โหลดลงนิดนึงนะคะ ส่วนตัวแหนบ เนี่ยลูกค้าก็ให้ทำสีดำอีกเหมือนกัน คันนี้ไม่ค่อยสดใสเลยเพราะว่าเป็นสีดำนะคะ ตัวแหนบลูกค้าใส่แหนบ 20 มิลนะคะ ฝั่งละ 5 แผ่น ชุดโช้คแล้วก็ชุดโช้คไขว้ด้วยนะคะ คันนี้มีการดามกระบะบนล่างอย่างหนา เราก็ต้องจดทะเบียนให้ลูกค้าลงเล่มให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องใช้งานเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยรถคอกที่บรรทุก 5 ตันนะคะ สีเทา ยังไม่แกะ ใบยี่ห้อออกเลย <laughs> ลูกค้าก็ รับรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะต้องมาละ อันนี้เราก็ ทางศูนย์ก็ติด ฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ แถมกระบะ liner ให้เติมน้ำมันให้ แล้วก็ภายในเนี้ยก็เป็นเบาะหนัง PVC นะคะ หน้าจอที่ รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ เครื่อง 3,000 คันนี้มีแต่เกียร์ธรรมดานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นภายในของรถตอนเดียวนะคะ เน้นบรรทุกเน้นใช้งาน เขาบอกว่านั่งสบายนะ เพราะว่าเบาะเนี่ยปรับแยกได้นะคะ ไม่ได้ปรับอันเดียวก็คือปรับแยกผู้ขับขี่กับผู้นั่งได้ เขาก็เลยบอกว่าอ่ะสบายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เตรียมส่งมอบแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้รถคอกนะคะสเปคแบบนี้ก็ได้หรือว่าสเปคแบบอื่นก็ได้นะคะ คือสามารถทักมาขอข้อมูลกับเกดได้นะคะ ลูกค้าน่ะ สามารถซื้อเงินสดได้นะคะ ราคาตัวรถเท่าไหร่ ราคาอุปกรณ์เท่าไหร่ คือลูกค้านะสามารถจ่ายเป็นเงินสดได้เลย แล้วก็อู่ที่เราใช้ทำช่วงล่างอะค่ะมีหลายอู่ให้ลูกค้าเลือกนะคะ คือสามารถเข้ามาขอข้อมูลกับเกดก่อนได้ว่าบางทีลูกค้านะอยากได้อู่นี้ บางทีลูกค้าอยากได้อู่นี้ อยากได้สเปคแบบนี้ของที่นี่ อยากได้สเปคแบบนี้ของอู่นี้เนี่ยคือสามารถทักเข้ามาขอข้อมูลกับเกดก่อนได้นะคะ ก็คือศูนย์เกดอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ ติดกับโรงพยาบาลปากช่องนานานะคะ ฝากเพจด้วยนะคะอีซูซุเซลเกตปากช่องโทร 094-6939878 เบอร์โทร add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเกดก่อนได้ อาชีพนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้มีเอกสารเป็นของตัวเองนะคะไฟแนนซ์ก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ เกณฑ์การพิจารณาเนาะแต่ว่าลูกค้าที่ประกอบอาชีพอื่นๆ อย่างเช่น รับเหมาก่อสร้างหรือว่ารับจ้างทั่วไป หรือว่าเป็นเกษตรกรเงี้ยก็ขอให้มีเอกสารนิดนึงนะคะ ลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาขอข้อมูลกับเกดก่อนได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะฝาก follow เพจเกดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพจเก่าเกดหายไป ผู้ติดตามมาเหลือแค่ 500 คน ลูกค้ากดเข้าไปถูกใจให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากรถคอกบรรทุก 5 ตันสีเทาคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้สเปคแบบนี้ก็ทักมาหาเกดเลย สวย